กราบสวัสดีนานาทุกท่านครับผม วันนี้พบกับผมคิงครับ ในช่อง ชีวิตพื้นบ้านครับผม วันนี้ก็จะมาตกปลาดุกครับผม ไอปลาดุกคลองครับคลองนี่ก็จะเป็นคลองลาดพร้าวครับผมนี่ มาถ่าลุ้นรับชมรับเบิ่งนำกันครับ ว่าจะได้ตัวบอหรือจะแหว ไปครับผม ไปเบิ่งนำกันครับ ไปกัน แนะนำอุปกรณ์กันนะครับผม นี่ก็จะเป็นน็อตครับ ใส่แทนตะกั่วเนื่องจากตะกั่วหมดครับ แถวนี้หาซื้อยากครับผม สายหน้าผมก็จะเป็นเอ็นนะครับ แล้วก็ มี เบ็ดเบอร์หกครับ สาย พี อี นี่น่าจะเป็น สาย พี อี หกครับ แต่ทักเท่าใดนี่ก็บ่ฮู้ครับ คันนี้อยู่ที่ห้าฟุตครับผม หลอกนี่น่าจะเป็นสองพันห้าหรือ เอ้ย เบอร์นี่เบอร์สี่พันครับ ผม คันนี้ก็จะเป็นหกฟุตหกครับ สายหนาคือกันครับ ใส่ สายคือกันหมดครับ หลอกก็คือกันครับตัวนี้ ส่วนคันนี้เป็นหลอก บี จี นะครับผม คันนี้น่าจะอยู่ที่แปดฟุตครับ ใส่ตะกั่วใส่หยังคือกันครับ แต่ว่าหมากเบ็ดนี่ ใส่เป็นเบอร์สิบห้าครับผม ซ้ำกันกับ ไอ้บ่ซ้ำกันหรอกครับ น่าจะใหญ่กว่าหมู่ครับ เนื่องจากเป็นคันใหญ่ครับผม ในส่วนของเหยื่อนี่ก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ นี่ครับผม อยู่ข้างล่างนี่ครับไส้เดือน นี่ขุดมาเต็มเลยครับผมมื้อนี้ การลุยเต็มที่ครับ เอาละครับผม ไปรับชมกันครับว่า จะมี ตัวบอครับผม ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรก อุ้ยปลาดุกครับ ตัวแรก อุ้ยถูกไว้แห้งครับ นี่ครับผม ตัวแรกมาแล้วครับผม มันหมานครับ ตัวนี้ กำลังเอาเหยื่อลงเลยครับ ถูกเลยครับตัวนี้ ไปครับผม ย้ายที่ครับ หมายนี่ได้ตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวย้ายไปข้างหน้าครับ ไปใกล้ๆแคมป์เจ้าของกันครับผม เดี๋ยวเวลามืดแล้วมันจะกลับลำบากครับผม ไปดูหมายต่อไปครับ เพื่อมีตัวให้ได้ลุ้น นี่ก็ได้แล้วตัวหนึ่งครับ ขออนุญาตไปก่อนครับผม ไปก่อนครับ ติดแล้วครับ แต้มสอง ติดแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เอ้า หายคุณนึกว่าปลา ขยะเฉยเลย เอ้ย อย่าบอกนะหลุด มาแล้วครับผม แต้มสอง ยังไงโดนอยู่นี่ โอ้ แต้มสองครับ ที่โดนอยู่นี่วะ หลุดเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้โดน เอ้า หลุดเหรอ ได้เวลากลับแล้วครับผม ทั้งหมดนับแต้มได้กันสองโตครับ ก็มีกัดเป็นบางโตครับผม ทั้งวัดหลุดแน่ แล้วก็เอามาได้แน่ครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้เด้อครับผม ปลาก็ได้ประมาณสองแต้มครับผม ได้สองแต้มครับผม
นี่ครับ
ปลามื้อนี้ เดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดแล้วก็จะกลับแล้วล่ะครับผม ช่วงนี้ก็ดึกแล้ว ไปแล้วครับ